สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้กลับมาอีกและเด้อ เอฟ ซี อาจารย์เซียนขาปู่เพชรเงินนาคราชเนาะค่ะใกล้มือใกล้เว้นเขามาแล้วเนาะค่ะก็คือวันนำพิธี มื้ออื่นเนาะค่ะพรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดตรงกับวันพระใหญ่ วันวิสาขบูชาขึ้นสิบห้าค่ำอ่า มื้อนี้ก็ถือว่าวันดีแล้วก็เป็นวันอหย่างแน่เป็นวันที่เลือกเลือกตั้งอหย่างก็ อ่าอหย่างเพิ่นว่าเทศบาลเนี่ยแม่เกี่ยวกับอหย่างไม่ใช่อบตนี่เป็นอหย่างนั่นนะทั่วทั่วประเทศไทยเห็นไหมโอ้ยนึกบ่ออก ก็ว่าเป็นอย่างเนาะค่ะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของทางศาสนาไทยแล้วก็ อาจารย์บ่ได้ไปใส่กสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะมื้อนี้ว่า ทิศทางตัวเลขของอาจารย์เป็นยังไง ฝันดีบ่เสี่ยงตัวเลขแล้วเป็นยังไงแน่ทั้งสิ้นเนาะค่ะ พรุ่งนี้สิบสองนะคะสิบสองพฤษภาคมสองห้าหกแปด จะเป็นวันทำพิธีนิมนต์พระมาทำพิธีขอแนวทางตัวเลขปู่เพชรเงินย่าโกมินที่บ้านจารย์เซียนขาเหมือนเดิมเนาะค่ะ แล้วก็เลี้ยงเพลพระยี่สิบเก้ารูปเนาะ อ่า ที่ที่ผ่านๆมาก็เดี๋ยวเลขตัวใดจังไหนเปลี่ยนบ่บ่เปลี่ยนเดี๋ยวสิฟังจากปากอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดอยู่ตลอดเออขออีกเรื่องนึงนะแป๊บนึงอ่าไล่กลุ่มของแอดเนาะค่ะของอาจารย์เซียนขากลุ่มหนึ่งหายไปเนาะค่ะมีบางท่านเนาะค่ะอ่า มีบางท่านที่กดออกเนาะค่ะกดกลุ่มหายไปใครจะเข้ากลุ่มใหม่เนาะค่ะหรือคนเดิมที่กดออกไปขอให้ดึงเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าแนวทางอาจารย์เซียนขาตัวเลขถ้าปล่อยตัวเลขถ้าแอดบ่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นไม่สามารถที่จะให้แนวทางของอาจารย์ได้เด้อ ใครทำอะไรก็โปรดเบิ่งให้ดีๆนะเด้อค่ะมืออาจจะไปพลาดไปโดนหรือยังไงรบกวนกดเข้าใหม่ด้วยเด้อ เอฟ ซี ไม่งั้นก็ฝาก คนที่ติดตามแนวทางของอาจารย์เซียนขาทางกลุ่ม ทางช่องโจพารวย ให้แอดไลน์มาใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดสร้างกลุ่มใหม่ให้ให้แอดไลน์มาใหม่ อ่ะ อาจารย์อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะมามาค่ะเบ้าไลน์กับสีว่าเนาะ อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ กะมื้อนี้ก็ถือว่าใกล้ วันทำพิธีก็คือมื้ออื่น หลังจากเสร็จทำพิธีก็สิได้เลี้ยงเพลพระ คือผมบอกนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่ยัง ศรัทธาปู่เพชรเงินย่าโกมินอยู่ เป็น ที่แนวทางตัวเลขให้กันตลอดก็คือปู่เพชรเงินนี่แหละครับ ส่วนตัวผมแล้ววันนี้ก็เพิ่งกลับจากวัดมาฮอดประมาณสิบนาทีนี่แหละครับ ผมก็ได้ไปเฮ็ดบุญมาก็ ไปเฮ็ดเอาน้ำไปถวายวัดผมเป็นคนอุปถัมภ์น้ำ เพิ่นโทรมาว่าน้ำอยู่วัดบ่มีฉัน ผมก็เลยได้ซื้อไปมื้อเช้านี่ครับหัวแต่เพิ่งกลับมาฮอดบ้านนี่นะครับ เอฟ ซี ก็อนุโมทนาบุญให้ทุกท่าน ทุกคนคือเก่าล่ะครับเพราะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี อ่าส่งมาซื้อผลไม้รากไม้ ผมไปเฮ็ดบุญมาผมก็ แบ่งไปเฮ็ดบุญทั้งนั้นนำก็ให้เป็นอานิสงส์คือเก่าครับบ่ว่าเลี้ยงเพลพระบ่ว่าถวาย อ่าดอกไม้ของปู่ทำพิธีขอตัวเลขก็เป็นอานิสงส์บุญร่วมกันบ่ว่าจะไปถวายน้ำบ่ว่าจะเฮ็ดอันใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี บุญนี้จงถึงแก่ทุกท่านทุกคน ก็ให้สมปรารถนาในงวดที่จะถึงนี้ครับเหลืออยู่ สามสี่ มื้อนี่แหละครับแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ก็ กับคือเก่าล่ะครับครับผมฝันต้องงวดพี่โจก็สิเอาให้เบิ่งเองว่าเป็นเลขตัวใด ผมก็ย้ำไปยังคือเก่าอยู่ครับแต่ผมเสี่ยงบัดพี่โจผมเอาเลขตัวที่ผมปล่อยให้ เอฟ ซี นี่แหละครับ ผมมาเสี่ยง ผมมาเสี่ยงเลข
หกเก้าแปด หกเก้าแปดนี่บอกอาจารย์
แม่นหก เก้าแปดนี่แหละครับผมมาเสี่ยงเด้อครับ เอฟ ซี อันนี้ก็แล้วแต่ผู้พิจารณาเอาเด้อครับผมสิเว้าความฝันให้ฟัง บ่แม่นฝันดูเด้อครับฝันได้ตัวเลขก็คือตัวเก่าครับแต่เอาตัวเลขที่ปู่ให้นี่มาเสี่ยงเบิ่ง หกเก้าแปด ผมฝันว่าผมได้บวช มีคนมาร่วมอนุโมทนาบุญซื้อผ้าไตรผ้าหยังให้ผมหลายๆอ่าผมก็ได้บวชผมก็ได้โกนหัวบวชได้ห่มผ้าเหลืองพุ่นล่ะครับ ก็มีคนผู้เฒ่าคนหนึ่งมาถามว่าเอ้าคือนุ่ง ผ้าเป็น คือใส่ผ้าจีวรห่มผ้าจีวรเป็นผมก็เลยบอกผมเคยบวชมาแล้วครับ เพิ่นก็เลยว่าโอ้ถ้าบวชรอบนี้เป็นรอบสองก็ถืออนุโมทนานำเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหละครับ เพราะว่าผมก็บวชมาตั้งสิบปีครับ อ่า บัดนี้ผมเอาตัวเลขของปู่นี่มาเสี่ยงผมก็ฝันว่าผมได้บวช คำว่าได้บวชให้ เอฟ ซี ไปเบิ่ง อ่าในตำราฝันเอาเด้อครับเด้อคันผู้ใดอยากรู้ตัวเลขสำหรับคำว่าบวชแต่สำหรับความฝันผม ผมก็ฝันส่ำนี้แหละครับคือฝันว่าเสี่ยงเอาตัวเลขมาเสี่ยงแล้วฝันว่าได้บวชคันผู้ใดของใจอยากรู้ตัวเลขคำว่าบวชผู้ใดมีตำราฝันก็เปิดเบิ่งเอาผู้ใดมีเน็ตก็เปิดเบิ่งเด้อครับผมคิดว่าเลขมันเข้าแล้วล่ะครับเอาจริงๆนี่คือว่าเลขที่ปล่อยไปนี่ อาจจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดจะถึงนี่ก็ได้ครับมันก็ทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนคือผมบอกแหละครับทุกอย่างบางครั้งก็แน่นอน บางครั้งก็ไม่แน่นอนเพราะว่ามันเป็นความฝันเนาะครับเนาะ แต่สำหรับที่ผ่านๆมาก็ก็ถือว่าฝันแล้วมันก็เป็นจริง แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจริงบ่เป็นจริงก็ต้องรอเบิ่งกันเด้อครับ เอฟ ซี ก็มื้ออื่นก็สิได้ทำการขอตัวเลข ก็หลังจากขอตัวเลขแล้ว วันที่สิบสามผมก็สิได้เลี้ยงเพล อ่าอาจจะเป็นอัด คลิปบอกกันตัวเลขนี่ก็สิเป็นวันที่สิบสี่นะพี่โจเนาะเพราะว่ามัน มันเอ่อมันจะติดงานเลี้ยงพระเพลนะมันสิได้บ่ได้ให้กันนะครับแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ ได้จ้ะอาจารย์สิบสี่
ครับก็เออก็ต้องเป็นเช้าวันที่สิบสี่เพราะว่าสิบสามก็เลี้ยงพระเพลมันสิต่อเนื่องกันนะครับ
จ้ะ
ก็ที่แน่ๆก็ ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อผู้ที่ ยังใฝ่ใน บุญในบุญในงานของศาสนาอยู่ว่าผมแจ้งอันใดไป เอฟ ซี ก็ได้ร่วม บุญมาก็เป็นอานิสงส์ขั้นสูงของท่าน เพราะว่าคนเฮาเกิดมาก็ต้องทำบุญ ทำงานเพื่อจะหาเลี้ยงตัวเองแต่ที่แน่ก็อย่าลืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานที่สำคัญครับก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ร่วมปัจจัยมาผู้ห้าบาทสิบบาทบ่ว่า ขอตัวเลขหรือว่าเลี้ยงเพลพระก็ขออนุโมทนาตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ ก็ถือว่าบ่ได้ไปทางใด ก็เลยมาอัปเดต ให้ เอฟ ซี ฟังซื่อดอกว่าตัวเลขนี่ ที่ผมปล่อยไปก็เหมือนเดิมครับก็ผมก็ฟังว่าคือเก่านั่นแหละ แต่ว่าก็ เอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีส่ำนั่นแหละครับบ่มีหยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเฮาก็เพียงแต่รอว่า อ่าเลขทำพิธีจะมาในทิศทางใดแต่ตัวเลขสองตัว จะเป็นแบบใดแต่จริงๆแล้วบ่ทันมีเลขเลขสองตัวเด้อครับเด้อผู้ที่ฟ้าวก็เอาคำว่าช้างมีเขาไปแปลเอง อันนี้ผมก็บ่ได้ว่าเลขสองตัว เพราะว่าอันนี้มันเป็นปริศนาครับแต่เลขตัวจริงๆที่ผมให้ก็คือหกเก้าแปด แต่ สองสาม มือมานี่ผมก็บ่ได้ฝันอิหยังผมก็เอามาเสี่ยงแล้วผมก็ฝันดีซะนี่แหละพี่โจ
จ้ะ
อธิบายเพิ่นเด้อเนี่ยเอา
ค่ะอาจารย์อาจารย์เสี่ยงเลขหกเก้าแปดหรือว่าแปดเก้าหกแม่นบ่ค่ะอาจารย์ที่อาจารย์ฝันว่าได้บวชแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับตัวเดียวนี่ครับคู่เดียวนี่ครับ
ค่ะ แล้วก็ฝันได้บวชนี่ก็คือฝันดีด้วยค่ะไปเปิดเบิ่งในเน็ตในอ่า Google เนาะค่ะไปเปิดเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ว่าจังไดเนาะค่ะคือฝันอย่างนี้คือฝันดีมากๆแล้วก็ปกติอาจารย์บ่ค่อยฝันจังซี่เนาะงวดที่แล้วก็ฝันว่าเกี่ยวข้าวคนมาร่วมด้วยเต็มไปหมดอยู่ปรากฏว่าเลขอาจารย์กับเข้าเนาะค่ะเข้า ที่ผ่านมา เข้าโตศูนย์หกเนาะก็สำเร็จได้ด้วยดีงวดที่แล้วงวดนี้ฝันได้บวชโหคือยิ่งใหญ่แต่บวชนี่เนาะเลขในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเลขในอินเทอร์เน็ตมีแปดสองแปดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกเนาะค่ะฝันว่าได้บวชอันนี้เอามาให้เบิ่งซื่อๆเด้อบ่แม่นให้เลขดิ บ่แม่นว่าให้เลขโอ้ยคือสิหลายตัวอาจารย์เส้นงาคือปล่อยหลายตัวดิบ่แม่นเนาะค่ะอันนี้ก็คือให้ชุดเดียวนี่แหละแต่ว่า
เออผม
ความฝันเกี่ยวกับบวชนะอาจารย์ ก็เลยเขียนมาให้เพิ่นเบิ่งกันนะให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแน่เนาะนี่
ครับครับนั่นแหละพี่โจ ผมผมเสี่ยงเลขหกเก้าแปดแล้วผมฝันว่าได้บวชสำหรับผู้ใดบ่มักหกแปดหกเก้าก็เอาเลขในตำราฝันก็ไปซื้อก็ได้มันก็เกี่ยวกันกับผมคือเก่าเพราะว่า
จ้ะ
ผมฝันว่าได้บวช ก็เพิ่นว่ามันดีฝันว่าได้บวชก็มีเลขอยู่ในหันมีตัวใดแน่ก็ลองไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เบิ่ง แต่สำหรับแนวทางของผมแล้วก็คือหกเก้าแปดยังเหมือนเดิม
เนาะ จ้ะ
แต่สองตัวแล้วยังไม่ได้นะครับ ผมบอกจริงยังไม่ได้เลขสองตัว
ค่ะ
คันผมได้ผมก็สิอัพอัปเดตให้แต่ว่าคิดว่าวันที่สิบสองมื้ออื่นนี่คิดว่าเพิ่นจะให้ทั้งสองตัวทั้งสามตัวแหละครับแต่ว่าผมฝันนี่ก็บ่ทันได้ฝันอิหยังหรอกครับฝันแต่ว่าได้บวชนี่ครับเสี่ยงเลขตัวนี้แล้วเนาะพี่โจเนาะ
อ่านค่ะ
ก็บ่มีหยัง
ของงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอถามช้างมีเขาอีกรอบนึงเนี่ยปริศนางวดนี้คืออ่าช้างมีเขาเนาะค่ะคันช้างมีเขานี่อีหยังล่ะอาจารย์
แต่ที่ ก็เขาคิดไปก็เป็นเก้ามีสองครับก็บ่รู้ไปตานหัวเอา
เก้ามีสองอย่าลืมเด้อซี่เก้ามีสองอย่าลืมเก้าเก้าแล้วก็หกหกด้วย
ครับ
ถ้าเป็นเก้าสองสองเก้าเนาะ
พิจารณา ครับก็คันผมก็บ่อยากเว้าหลายตัวเลขผมได้ตัวเดียวเห็นตัวเดียวผมก็ให้ตัวเดียวแต่ปริศนาสร้างมีเขาก็แล้วแต่ผู้ที่คิดเอาพิจารณาเอาผมก็บอกได้แค่ว่าเก้ามีสองเท่านั้นก็บ่ทันได้เป็นที่ประจักษ์ดอกว่าเลขสองตัวของผมเป็นจังใดก็ต้องรอพรุ่งนี้ผมจะการันตีให้ว่าเลขสองตัวเลขสามตัวตัวไหนที่ผมให้ไปจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ก็คือหกเก้าแปดคือสามตัวแต่รอแค่สองตัวหรือเลขทำพิธีมันจะตรงกันไหมบัดนี้คันเฮาทำพิธีแล้วก็สิได้ให้กันเป็นวันที่สิบสี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าวันที่สิบสามผมจะเลี้ยงเพลพระมันจะเป็นต่อเนื่องกันเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นอ่ามันจะเคิกนะครับก็เลยอยากให้วันที่สิบสี่ก็จะเป็นการบอกบอกว่าสิบสี่จะลง YouTube ให้ทุกคนได้รู้ในกลุ่มไลน์ด้วยพร้อมกันสินะครับ
จ้ะ
แต่ขันวันที่สิบสามนี่บ่ได้ให้ครับเพราะว่ามันจะติดงานเลี้ยงเพลพระเนาะพี่โจเนาะร้อยถ่ายมือเดียวบ่เป็นหยังดอกแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ครับอันนี้แหละที่แจ้งกันไว้เด้อครับ เอฟ ซี เอาสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังได้สิส่งต่อให้พี่โจเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ก็ขอให้ทานบุญให้ทุกคนมื้อนี้ก็ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาได้ถวายน้ำมาเพิ่งกลับมาก็บ่มีหยังหลายก็ขอฝากบุญตรงนี้จงถึงแก่ทุกท่านที่ปรารถนาในสิ่งที่อยากได้อยากได้โชคอยากได้ลาภก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาบุญที่ผมได้เฮ็ดมามื้อนี้ก็เพื่อแผ่ให้ทุกท่านได้โชคดีวันที่สิบหกอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็อาจารย์เส้นขาก็บ่ได้ห่างหายไปไสเนาะค่ะก็อยู่นำปู่นั่นล่ะก็เฮ็ดอยู่นำปู่อยู่ตลอดเนาะค่ะก็วันนี้อาจารย์ได้ไปถวายน้ำหนึ่งร้อยแพ็คที่วัดประสิทธิ์ธรรมสารหลวงปู่วันชัยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เส้นขาแต่แต่อาจารย์ยังเด็กๆอยู่เนาะค่ะแล้วก็ใครอยากร่วมบุญร่วมทานเนาะค่ะร่วมบุญอ่าร่วมทานในการถวายน้ำมื้อนี้นำอาจารย์ก็ได้นำกันเนาะค่ะแล้วก็อ่าพรุ่งนี้ไผสิร่วมผลไม้เนาะค่ะบายศรีแล้วก็อ่าชุดต่างๆที่อาจารย์สิเฮ็ดบุญเนาะค่ะพระยี่สิบเก้าองค์ ก็ร่วมได้นะคะบัญชีเดิมของอ่าคุณดวงจันทร์เนาะกสิกรไทยคันซื้อแนวอื่นนั่นบ่แม่นเด้อ เอฟ ซี คันบัญชีอันอื่นน่ะบ่แม่นเด้อค่ะนอกจากชื่อดวงจันทร์เนาะแต่ว่าก็ผู้ใดบ่รู้เนาะค่ะอยากได้แนวอ่าได้เบอร์บัญชีของอาจารย์เซียนขาทำบุญร่วมทานก็โทรหาแอดก็ได้เนาะค่ะหรือโทรหาอาจารย์โดยตรงก็ได้หรือทักถามมาในไลน์กลุ่มก็ได้เนาะค่ะก็ขอกราบขอบคุณสายบุญ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดไม่ว่าอาจารย์จะบอกบุญเรื่องงานเรื่องใดก็โอ้ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเนาะปู่เพชรเงินนักราชย่าโกมินปาฏิหาริย์ของเพิ่นของท่านนี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะให้แนวทางตัวเลขของอาจารย์มานี่ก็ สามสี่ ปีสี่ปีเท่าที่แอดจำได้เนาะก็เข้ามาตลอดสามตัวก็เคยแตกสองตัวก็ให้แตกเข้าหลายรอบแล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างก็เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อ่าเลขทำพิธีมื้ออื่นมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าจะตรงกันไหมกับเลขที่อาจารย์ความฝันอาจารย์คันตรงกันเท่ากับจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะค่ะแล้วก็อาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าวันที่สิบสี่ สิบสี่พฤษภาจะให้อ่าบอกทางช่อง YouTube เนาะค่ะจะบอกทางช่อง YouTube เนาะสำหรับกลุ่มไลน์ของแอดเอ้ยกลุ่มไลน์หายไปหนึ่งกลุ่มนะคะมีบางท่านอ่ามีบางคนที่มือดีเนาะค่ะอาจจะไปกดหรือไปผิดพลาดประการใดแอดบ่ทราบเนาะค่ะออก <laughs> กดกลุ่มแอดออกแล้วก็เอาแอดออกพร้อมโอ้ยแอดก็เลยว่าเอาเข่าเด้อผู้ใดเอาออกมาเอาเข่าเด้อหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะเรียนเชิญทุกท่านให้แอดไลน์ของแอดมาใหม่เนาะสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มไลน์กับแอดของแนวทางของอาจารย์เซียนขาปู่เพชรเงินนักราชย่าโกมินให้แอดไลน์เข้ามาใหม่เด้อค่ะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของแอดเนี่ยอยู่ซ้ายมือล่างนะคะอยู่ซ้ายมือล่างและให้ระบุด้วยเด้อค่ะว่าเข้ากลุ่มของอาจารย์เซียนขาเพราะว่าแนวทางของแอดมีทั้งแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาแล้วก็ของอาจารย์เซียนขาโดยตรงของปู่เพชรเงินโดยตรงเนาะอันนี้ก็แจ้งข่าวกันสำหรับผู้ใดบ่ท่านได้มีโชคมีลาภนะคะอย่าลืมเด้อร่วมบุญร่วมทานมาผู้ละห้าบาทสิบบาทอธิษฐานเอากับปู่เพชรเงินยาโกมินเนาะให้มีโชคมีลาภนำแน่คันได้แล้วก็สิร่วมนำอีกก็สิว่าไปเนาะอันนี้บ่แม่นว่าแอดว่าโอ้ยแอดใหญ่อันนั้นเฮ็ดหลายก็สิบ่มีเงินบ่แม่นจังซั่นเนาะค่ะให้ถูกซะก่อนก็คือว่าให้ถูกเลขถูกเบอร์ซะก่อนเนาะจังร่วมบุญร่วมทานมาสร้างองค์ย่าก็ได้เนาะจ้ะเนาะไม่ได้หมายความว่าโอ้ยเออาคือสิเฮ็ดแต่บุญแต่บุญบ่แม่นเนาะค่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็แอดก็เว้าเว้าหลายเนี่ยจักหน่อยนะมื้อนี้เนาะก็กราบขออภัยนะคะถ้าพูดไม่ถูกใจก็ขออภัยขอโทษเด้อค่ะเด้อกับโปรดเมตตาในเด้อทางช่องน้อยๆโจพารวย ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะถ้าถูกใจเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนี่ยเด้อค่ะถ้าจะได้ไม่พลาดเนาะเวลาอาจารย์ได้ตัวเลขฝันดีๆเด็ดๆไลฟ์สดนะคะถ้าอาจารย์ว่ามื้อนี้ตัวนี้เด้อไลฟ์สดนาทีสุดท้ายนะคะก็จะไลฟ์สดให้อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะเด้อ อ่าก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดเนาะก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ไทย ให้ถูกทุกๆรางวัลที่มี ให้เฮงให้ปังให้รวยทุกๆรางวัลไปเพื่อนบ้านก็ขอให้เฮงให้รวยทุกท่านทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ